อ่ะ สวัสดี เอฟ ซี ไฮโลปราบเซียนนะครับ ก็ วันนี้เอาหยิบเต๋าแทงเอี่ยว เต๋าเสียงกับแก็บนะครับ มาให้ได้ยินเสียงกันนะครับ ว่าเสียงมันประมาณไหนนะครับ ขาวใสสเก็นทำได้หมดนะครับ นี่อันนี้เป็นงานแทงเอี่ยว ถ้าเกิดว่าหน้าเอี่ยวขึ้นเสียงมันก็จะดังแบบกรอบแกรบกรอบแกรบนะครับ เห็นไหมครับ เสียงสะท้อนแกบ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  เนี่ย อ่าเห็นไหมครับ เสียงจะประมาณนี้นะครับ ฟังง่ายกว่าเต๋าปะนะครับ นี่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่หน้าเอี่ยวมันก็จะดัง เห็นไหมดังแน่นๆ ดังแน่นๆปกติ ไม่ใช่หน้าเอี่ยว เห็นไหมครับ ดังแน่นๆปกติ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าหน้าหน้างาน หน้าเม็ดงาน หน้าแทงงานก็คือหน้าเอี่ยว ก็ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เสียงจะดังแกบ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 เหมือนแกะขนมอะครับ นะ ถ้าเกิดไม่ใช่หน้างานมันจะดังแน่นๆ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าหน้างาน ขาวใสสเก็นทำได้หมดนะครับ มาให้มาให้ได้ยินเสียงมาให้ฟังเสียงกันนะครับว่า นี่เป็นเม็ดใส นี่แทงเอี่ยวเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่หน้างานก็จะดังแบบแน่นๆแบบนี้นะครับ ทุกหน้าครับ ถ้าไม่ใช่หน้าเอี่ยว ถ้าไม่ใช่แทงเอี่ยวก็จะดังแน่นๆปกติ แต่ถ้าเป็นหน้างาน จะดังแบบนี้นะครับ เห็นไหมนี่ นี่ นี่ นี่จะดังแบบนี้เลยครับ นี่ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ